สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Ozonic Channel วันนี้ผมมาเล่นเกม Blox Fruit นะครับ ก็วันนี้ผมเลเวล 400 แล้วนะ 436 นะ ผมไปทำรับ quest ขั้นสุดท้ายแล้วครับ คือเจ้า ผมไม่รู้ชื่อมันอะ Fishman อะไรสักอย่าง ตอนนี้ อ้าวหายอ๋ออยู่นะครับ เดี๋ยวมาจัดการครับ นี่ครับ ใส่ก่อนได้เปรียบครับทุกคน อันนี้ก็บังคับยากเหมือนกันนะครับอิ๋วอันนี้เขามีดาบอันนี้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้เลยน่าผมจัดการเขามา100 ล้านทีแล้วนะ ไม่ใช่หรอกผมล้อเล่นผมเล่น จัดการมา4 ทีแล้ว ผมไม่มีดวงเลยนะครับผมจะบอกให้ ไม่มีดวงที่จะบอกอะไรเลยว่ายังไม่ตายแล้วทุกคนเลือดเหลือครึ่งหลอดครับ ผมจัดการแป๊บเดียวเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วผมมีแค่ผลน้ำแข็งอะแต่ตอนนี้ผมมีผล dark แล้วนะ dark คือราคา500,000นี่ผมโอ้โอ้แต่เอือผมตายแล้วไงผมมีชื่อเสียงเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับทุกคนผมอยู่ที่บ้านนะครับตอนนี้ เล่นเล่นเล่นในแถบครับก็พูดเหมือนมันปืนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าดูเรื่องมันแบบไม่ลดเลย ไม่รู้ผมจะไอ้ปืนนี้ทำอะไร ดูเรื่องมาแล้วครับโอ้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 แต่ละพลังคนทุบพลังโจมตีระยะไกลแล้วก็ตีขาไฟจริงๆมันเรียกว่าขาซันจิเหลืออะไรสักอย่างนะครับทุกคนทุกคนไปมาที่เราจะบอกวิธีลับในการใช้ขาอันที่หนึ่งให้นะคือเราให้เล็งไปที่เรายืนอยู่ตรงที่เรายืนอยู่ที่จะจัดการนะครับ แล้วเราอ่ะก็เล็งไปที่เรายืนอยู่ใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็เราอ่ะก็ค่อยรอมันเริ่มมันจะมาเดินอยู่ใต้เราใช่ไหมครับ เราก็แค่ซัดมันให้อ้าวผมพูดไปพูดมาผมตายเฉยเอามาทุกคน ไปเร็ว เยอะ อ่ะมีเพื่อนเป็นเพื่อนผมด้วยเพื่อนใหม่ ขอน้ำแข็ง ถ้ามันฟื้นเลือดทีนี้ผมว้าวเลยนะ วู้ ไปต่อ เอาทุกคน yes วนสมัยว่าโอ้คนที่เขามีหมัดสายฟ้าทุกคนผมชอบหมัดสายฟ้า ผมจริงๆผมมีเงินไม่พอที่จะซื้อหมัดสายฟ้าเลย ผมงัวหาผม โมโหมากนี่เขาอิจฉานะ ตอนนี้ผมมีสมบัติอยู่สองโอ้ยไม่ใช่ครับ นี่ อันนี้กับอันนี้ เส้นสีชมพูครับ แล้วก็มีผลปีศาจสมบัติเป็ดนะครับนี่ โอ้ผมสุ่มได้แต่ผมแย่ๆยกเว้นผลดานะครับหรือผมจะกินดีทุกคนช่วยคอมเมนต์นะครับ เห็นนะครับ แล้วก็เราก็ย้ายเซิร์ฟนะครับ ย้ายเซิร์ฟเป็นอันนี้ดีกว่า อ้าวย้ายเซิร์ฟไม่ได้ครับ เอาไปใหม่ โอเคย้ายเซิร์ฟแล้วครับ โอเคนะครับ แล้วก็ปุ๊บ ก็คลิปที่แล้ว ไม่ใช่ครับ ผมไม่รู้ว่าพ่อผมลงให้ยังในคลิปที่แล้วอ่ะ อ้าว ไม่อยู่อ่ะทุกคน เดี๋ยวผมขอย้ายเซิร์ฟแป๊บนึง
โซต้องทำการบ้านอะไรอยู่ป่ะครับ ต้องทำการบ้านอะไร โซน นี่เร็ว
ผมจะย้ายเซิร์ฟนะครับ ย้ายเซิร์ฟนี้ไม่ได้อ่ะ
มาเร็ว
นี่เสียงพ่อผมครับอ้าวย้ายเซิร์ฟได้เหรอไม่รู้ ย้ายเซิร์ฟใหม่ครับ อ่ะ ใครตีผมอ่ะโอ๊ย ผลน้ำแข็งคิดว่าผลน้ำแข็งเราจะเฟี้ยวเหรอครับ น้ำแข็งเราจะเฟี้ยวเหรอครับ โอ้ ผมแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขามีเลือดเยอะกว่าผม ต้องอัพเลือดละ นะครับ กดไปอย่างนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า60รัวนะครับแล้วก็ไปที่โจมตีระยะประชิดนะครับ ผมกดผิดอัน เบอร์ ต้องกดไปที่บล็อกพลัง Blox Fruits ผมกดผิดอัน โอ้ยเจ้านี่ ห่วย มานี่สิ ย่า เมื่อกี้เขาฆ่าผมนะครับได้เวลาแก้แค้น นะครับ นี่ ตีเขาไม่เข้าอ่ะ ไง ผมตีเขาไม่เข้า นี่เข้าไป เข้าหัวเขา เท่าไหร่ครับ940,000นะครับ ค่าหัวผมศูนย์ เอ้ยเราเล่นเราเล่นเราเล่น ค่าหัวผมเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ผมดูของตัวเองไม่ได้ ก็คลิปนี้ก็ขอเพียงจบไปเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ